ว ทานม ทำไม โอ้จะไปไหน สวัสดีค่ะ พี่พรไพศาล ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ อุ้ยตอนนี้กี่โมง ตอนนี้กี่โมงบ่ายสองแล้ว หรือเปล่า บ่ายสองหรือยัง พี่พรไพศาลยังไม่ขึ้นไลฟ์เหรอคะ หรือว่าจะลงไลฟ์แล้วจะเข้าไป เดี๋ยวนะ เดี๋ยวก่อนนะ อ๋อ บ่ายโมงเนาะ บ่ายโมงกว่า บ่ายโมงกว่า นึกว่าบ่ายสองแล้วนะคะ ขอบคุณนะคะ สำหรับกำลังใจนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณเลิฟหนึ่งนะคะ ไหนชานมจะออกเหรอ หืม จะออกไปเหรอ จะออกไปใช่ไหม ออกไปเล่นข้างนอกใช่ไหม ไป อ่ะไป อยากออกมาเล่นในสวนนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณป้าจุ๊บด้วยนะคะ สวัสดีค่ะป้าจุ๊บ ขึ้นไลฟ์ได้แล้วค่ะป้าจุ๊บ หลังจากเมื่อสักครู่ก่อนหน้านี้ขึ้นไลฟ์ไม่ได้เลยนะคะ ไม่รู้เป็นอะไรนะคะ อยู่ๆก็ขึ้นไลฟ์ไม่ได้ สงสัยเครื่องรวนนะคะป้าจุ๊บ เครื่องรวน ขึ้นไลฟ์ไม่ได้แถมยังถ่ายวิดีโอไม่ได้ด้วยนะคะ ตกใจหมดเลย แต่ตอนนี้กลับมาแล้วนะคะ กลับมาขึ้นไลฟ์ถ่ายวิดีโอก็ได้แล้ว <laughs> น่ารักน่ารักเหมียวค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะป้าจุ๊บ พามาเดินเล่นในสวนนะคะ ว่าอยู่ในบ้านเขาก็อึดอัดเนาะ เดินเล่นในสวนชมนกชมไม้ ขอบคุณค่ะป้าจุ๊บ ชมต้นไม้กันนะคะ ชมต้นไม้ป้าจุ๊บดูใบนี้ใหญ่มากเลยค่ะป้าจุ๊บ จำชื่อต้นไม้ไม่ได้นะคะ ว่าชื่อต้นอะไรนะคะ ใบเขาใหญ่มากเลย เนี่ยนะคะ ตอนแรกกอเล็กๆเองนะคะ ตอนแรก ตอนนี้ใบใหญ่มากเลย ดู ดูใบเขา <laughs> ใหญ่มากเลย แต่ก็สวยดีนะคะ สวยเนาะ ป้าจุ๊บบอกว่าเอาน้องเหมียวเป็นต้นเรื่องเลยค่ะ น่าจะไปได้สวย ค่ะ ขอบคุณค่ะป้าจุ๊บ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ พอดีเมื่อกี้ลองขึ้นไลฟ์ดูนะคะ หลังจากที่ขึ้นไม่ได้แป๊บหนึ่ง ขึ้นไม่ได้อยู่พักหนึ่ง โอ้ยโอ้ยโอ้ย มีผึ้งมาตัวหนึ่ง <coughs> ขอบคุณมากๆเลยนะคะ โทรศัพท์ก็ร้อนไวมากเลย ขอบคุณค่ะแม่น้องเร สวัสดีค่ะแม่น้องเร <laughs> ขึ้นไลฟ์ได้แล้วค่ะแม่น้องเร แม่น้องเรกับป้าจุ๊บสวัสดีค่ะ ขึ้นไลฟ์ได้แล้ว เมื่อกี้นี้ใจหายหมดเลย จะร้องไห้แล้วนะคะ เมื่อกี้เนี่ย <laughs> เกือบร้องไห้แล้ว โอ้ยผึ้งผึ้งผึ้งตัวใหญ่มากเลย ป้าจุ๊บก็จ้าแม่น้องเรนะคะ พี่วานสวัสดีค่ะพี่วาน ขอบคุณนะคะพี่วานที่แวะมา วาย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  ดูดูดูเจ้าชานมเขาจะจับผึ้งนะคะ เขาจะจับผึ้งดูดูดู ไปโน่นละ เดี๋ยวเดี๋ยวโดนผึ้ง